สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เราก็จะมานำเสนอในรายวิชา Introduction to Chemical Process Engineering นะคะ ในหัวข้อ Process Synthesis and Design ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของ Process Synthesis and Design นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัว raw material นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางฝั่งซ้ายก็คือฝั่งของ input นั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย main reactant นะคะ ก็คือสารตั้งต้นค่ะ excess reactant นะคะ ก็คือสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ในกระบวนการค่ะ ส่วน impurity นะคะ ก็คือสิ่งที่เจือปนมาจากตัว excess แล้วก็ตัว main ค่ะ ซึ่งก้อนนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าตัว raw material ค่ะ ซึ่งเราจะนำ raw material นะคะ ผ่านเข้าไปที่กระบวนการ process ค่ะ จากนั้นนะคะ ส่งออกมาเป็น product ค่ะ จากนั้นนะคะตัว product นะคะเราก็จะแยกออกมาเป็น main product ค่ะ ซึ่ง main product ตัวนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่ทางตลาดหรือว่าลูกค้าต้องการก็คือสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะเป็น by product ค่ะ ก็คือผลพลอยได้จากตัว product ของเรานะคะ นั่นเองค่ะ ส่วน raw material นะคะ ก็คืออ่า raw material ทางฝั่งซ้ายค่ะ ที่หลุดมาพร้อมกับตัว product ค่ะ ซึ่งเราสามารถนำตัว raw material ตัวนี้นะคะ กลับเข้าไปสู่กระบวนการได้ใหม่ค่ะ ต่อมานะคะเป็น impurity ค่ะ ซึ่ง impurity ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น impurity ที่มาหลุดออกมาจากตัว product นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่หนึ่งนะคะ onion diagram นะคะ ก็เป็น raw material ค่ะ ซึ่ง raw material นะคะ ก็จะเป็นตัว input ค่ะ ที่เราจะป้อนเข้าไปสู่กระบวนการนะคะ เข้าไปที่ reactor ค่ะ separation system heat recovery system นะคะ แล้วก็เป็น utility system ค่ะ ออกมาเป็น design product ค่ะ ซึ่งเราจะเรียก onion diagram ว่า process flow diagram ค่ะ แล้วก็เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า block flow diagram ค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่สองนะคะ conceptual process synthesis ค่ะ แล้วก็จะได้รับโจทย์มาว่าเป็นตัว coal power plant นะคะ ก็คือเขาก็จะถามว่าฝั่ง raw material จะประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ฝั่ง product ค่ะ จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งของ raw material นะคะ ก็จะมีตัว coal นะคะ หรือว่าถ่านหินค่ะ เป็น main reactant ค่ะ ถัดมานะคะ excess นะคะ ก็จะเป็นออกซิเจนค่ะ air ก็คืออากาศ heat ความร้อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ water ค่ะ ส่วน impurity นะคะ ก็จะเป็น sand แล้วก็ fossil ค่ะ ซึ่งจะติดมากับตัวถ่านหินนั่นเองค่ะ เมื่อเราผ่านกระบวนการของ process ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นตัว product ค่ะ ซึ่ง product ของเรานะคะ ก็จะเป็น main product ค่ะ ก็คือไฟฟ้านั่นเองค่ะ by product นะคะ ก็จะเป็น steam gas ส่วน raw material นะคะ ก็จะได้เป็น heat air ค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ ก็คือ impurity นะคะ เราก็จะได้เป็นน้ำเสียแล้วก็เป็น sand กับ fossil ออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งจากสไลด์ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะมาอ้างอิงจากรูปนี้ค่ะ ซึ่งนะคะเราสังเกตจากนี่เลยค่ะ main นะคะก็คือ coal ค่ะ ที่เราจะป้อนเข้าไปกับ access นะคะ ที่เรานำเข้าไปผ่านกระบวนการ process ของมันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นนี่ค่ะตัว heat แล้วก็ steam นะคะ ปล่อยออกมาจากข้างบนค่ะ เป็นซึ่งเป็นตัว by product ค่ะ แล้วก็เราจะได้เป็น main product นะคะ ก็คือไฟฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนน้ำเสียนะคะ ก็คือจากข้างล่างค่ะ จะได้เป็น impurity ของมันออกมาจากกระบวนการนี้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่ สาม นะคะ เขียน block flow diagram two box และองค์ประกอบแต่ละสายเข้าออกของ Coal Power Plant แบบ ไอ จี ซี ซี นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวโครงสร้างของมันนะคะ ก็จะเป็นเราจะนำตัว coal นะคะ หรือว่าถ่านหินค่ะ เข้าไปที่ gasifier นะคะ แล้วก็เราก็จะนำอากาศนะคะ โดยผ่านการกรองค่ะ เอาแค่ก๊าซออกซิเจนนะคะ เข้าไปที่ gasifier ค่ะทำการเผาไหม้บางส่วนนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัว sludge แล้วก็ water นะคะ ออกมาเป็น impurity นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ syngas นะคะ เข้าไปที่กระบวนการ hydrolysis ค่ะ จากนั้นนะคะ ส่งมาที่ heat recovery ค่ะทำการลดอุณหภูมิของ syngas ลงนะคะ ผ่าน cooling water ค่ะ เข้าไปที่กระบวนการ acid gas remover นะคะ ก็คือกระบวนการกำจัดก๊าซเสียค่ะ โดยอาศัย steam หรือว่าไอน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อเรากำจัดก๊าซเสียออกไปจากระบบแล้วนะคะ เราก็จะได้ syngas ที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะส่ง syngas นะคะ เข้ามาทำความสะอาดอีกนะคะ จากนั้นเราก็จะส่ง syngas ที่มีความสะอาดแล้วนะคะ ส่งมาที่ฟิลเตอร์ค่ะ เข้าไปที่ combustor ค่ะ ก็คือกระบวนการเผาไหม้นะคะ โดยอาศัยอากาศนะคะ ก็คือ เราจะนำอากาศค่ะเข้าไปที่ combustor นะคะ จากนั้นนะคะ ส่งต่อมาที่เกิดกระบวนการเผาไหม้ค่ะ และจากนั้นนะคะ turbine นะคะ ออกมาได้เป็น electricity หรือว่าไฟฟ้านั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ exhausting gas นะคะ ส่งต่อมาที่ heat recovery steam generator อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ส่งออกมาที่ steam turbine ค่ะ ได้เป็น electricity อีกหนึ่ง loop ค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็จะส่งตัว Exhausting gas ที่เหลือนะคะ มา condensate ค่ะ หรือว่าควบแน่นนะคะ เพื่อนำสิ่งที่เจือปนออกไปจากระบบค่ะ แล้วก็เราก็จะลดอุณหภูมิของตัว ก๊าซที่เหลือลงนะคะ ผ่าน condensate pump ค่ะ ส่งต่อเข้ามาเป็นวนลูปอีกซ้ำๆเดิมๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ได้ตัว Product ของเราก็คือ electricity ให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็จะนำจากข้อมูลเมื่อกี้นะคะ มาเขียนเป็น toolbox นะคะ ได้เป็นตัว coal นะคะ ก็คือฝั่ง input ค่ะ air แล้วก็ออกซิเจนนะคะ water แล้วก็เป็นตัว sand and fossil ค่ะ ป้อนเข้าไปที่ reactor หรือว่าเครื่องปฏิกรณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่งต่อไปที่ separation system นะคะ ออกมาเป็นตัว product ค่ะ ซึ่งตัว product เหล่านี้นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น acid gas หรือว่ากรดแก๊สต่างๆ ค่ะ exhausting gas หรือว่าเป็น แก๊สที่แก๊สเสียนะคะ ที่ออกมาจากระบบค่ะ จากนั้นเป็น electricity หรือว่า main product ค่ะ แล้วก็เป็น steam คือ by product แล้วก็ heat เป็น by product เช่นเดียวกันค่ะ มาที่ task สามจุดหก นะคะ ข้อ A นะคะ ถามว่า what is the main reactant that is feed into his power plant นะคะ ถามว่าคือตัว main reactant นะคะ คืออะไร แล้วก็ตัว main reactant ก็คือตัว coal นั่นเองค่ะ ก็คือถ่านหินนั่นเอง ข้อ B นะคะ ก็เขาถามว่า what is the excess reactant that is feed into his power plant นะคะ คือถามว่าตัว excess นะคะ คืออะไร ก็คือ oxygen plant นะคะ ก็คือเราอ่าเป็น ตัว excess นะคะ โดยเราจะนำก๊าซออกซิเจนนะคะ เข้าไปที่ gasifier ค่ะ C นะคะ ถามว่า what is the impurity and inert steam that is feed into his power plant นะคะ ก็คือถามว่าตัว impurity อะค่ะ ที่เป็นแก๊สนะคะ คือก็คือไนโตรก็คือก๊าซไนโตรเจนตรงนี้นะคะ ก็เป็น เอ็น เอช สาม zipper แล้วก็เป็น เอ็ม ดี อี เอ gas ตรงนี้ค่ะ ข้อ D นะคะ Please draw a single block flow diagram and write more technical detail in block flow diagram นะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็น input ค่ะ ฝั่งขวาก็จะเป็น output ก็คือ product นั่นเองค่ะ ส่วนตัว input นะคะก็จะเป็นของฝั่ง raw material นะคะ ก็เราก็จะประกอบไปด้วย coal air water แล้วก็ตัว impurity ก็คือ sand and fossil นั่นเองค่ะ เข้าเราจะป้อนเข้าไปที่ตัว processing นะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็น product ค่ะ ซึ่งเป็น main product ก็คือ electricity ก็คือไฟฟ้า heat steam นะคะ ก็จะเป็น by product ค่ะ slag แล้วก็ water นะคะ ก็จะเป็น impurity ค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่สี่นะคะ ก็คือเขาก็จะให้เราใส่ในเครื่องหมาย question mark นะคะว่าคืออะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะแล้วก็จะมาดูที่เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ ก็จะเป็น main office หรือว่า control room นะคะ คือสิ่งที่ควบคุมภายใน plant ค่ะ ต่อมาค่ะ air separation นะคะ หรือว่า เอ เอส ยู นะคะ ต่อมานะคะก็เป็น coal preparation ค่ะ ก็คือถ่านหินนะคะที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการค่ะ ต่อมาค่ะ reactor นะคะคือเครื่องปฏิกรณ์ค่ะ ต่อมานะคะ separation system ค่ะ และถัดมาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น biomass preparation ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เห็นก็คือ flare นะคะ ก็คือปล่องที่เราจะปล่อยก๊าซต่างๆนะคะ ออกสู่บรรยากาศค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น เอช ทู เอส remover นะคะ แล้วต่อมานะคะ แล้วก็จะมาดูตรง question mark นะคะว่าคืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ ก็เราจะสังเกตได้นะคะว่ามันจะมีน้ำนะคะ ก็ซึ่งน่าจะเป็นแหล่งน้ำนะคะ ที่อยู่ภายใน plant ก็คือ water source นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น steam and gas turbine ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น natural gas unit นะคะ ในส่วนของก๊าซธรรมชาตินั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น heat recovery system นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเครื่อง generator ค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่ห้าค่ะ ก็เราก็จะอ้างอิงจาก task ที่สี่นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น coal preparation เหมือนเดิมค่ะ แล้วตรงแท่งตรงนี้นะคะ ก็จะคือ reactor หรือว่าเป็นเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้ในการเผาถ่านหินนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น air separation unit นะคะ คืออที่แยกก๊าซที่ต้องใช้แล้วก็ก๊าซสังเคราะห์ที่ได้จากการเผาไหม้ถ่านหินนะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำให้ก๊าซเสียค่ะ ถูกกำจัดออกไปจากระบบค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น separation system ค่ะ ก็คือแยกแล้วก็กักเก็บของก๊าซออกซิเจนแล้วก็ไนโตรเจนนะคะ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการถัดไป แล้วก็ตะกั่วนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียต่อการผลิตนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ รูปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น heat recovery system generator ค่ะ คือการนำความร้อนมาฟื้นฟูโดยการนำเอาพลังงาน และก็ความร้อนจาก gas turbine เพื่อมาเป็นพลังงานของ steam turbine นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือตรงนี้ค่ะ ก็คือ gas treatment unit นะคะ ก็คือการบำบัด หรือว่ากำจัดของเสียสิ่งเจือปนนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยออกสู่ระบบนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่ หก นะคะ แล้วก็จะมาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยค่ะ ก็คือ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว reactor and separator unit นะคะ ก็คือแยกแล้วก็กักเก็บก๊าซออกซิเจน แล้วก็ไนโตรเจนนะคะ เพื่อนำเข้าสู่ระบบค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น biomass store นะคะ เป็นพื้นที่ที่ใช้เก็บสารชีวมวลที่อบแห้งนะคะ แล้วก็เราจะนำสารชีวมวลนี้นะคะ ไปใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านหินค่ะ ต่อมาค่ะ เอช ทู เอส remover นะคะ ก็คือตัวของไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะ ซึ่งเราจะทำการแยกออกค่ะ ก่อนที่เราจะปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น flare ค่ะ คือปล่องที่เราปล่อยระบายของเสียนะคะ ออกสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ task เจ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว coal preparation ค่ะ ถัดมานะคะตรงกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะคะ ก็คือตัว reactor ค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดกับ separation unit ค่ะ ถัดมาทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็น biomass preparation ค่ะ ซึ่งจะมี gas treatment นะคะ ติดกับตัว preparation biomass ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะ เป็น heat recovery system generator ค่ะ ลงมาที่หมายเลขเก้านะคะ ก็จะเป็น natural gas unit ค่ะ ต่อมานะคะ ติดกับ natural gas ก็จะเป็นห้อง control room ค่ะ เอาไว้ควบคุมภายใน plant นะคะ ซึ่งติดกับ control room ก็จะเป็น air separation unit ค่ะ ก็คือเครื่องอแยกอากาศนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับ task ที่แปดนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันที่ตรงนี้นะคะ เป็น coal preparation ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งน้ำค่ะ ก็คือ river นั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็น reactor and separation ค่ะ ก็คือเครื่องปฏิกรณ์ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น biomass ค่ะ ที่กักเก็บของสารชีวมวลนะคะ ต่อมาค่ะ เป็น gas treatment ค่ะ บำบัดแก๊สก่อน เป็นที่บำบัดแก๊สค่ะ ก่อนที่เราจะปล่อยออกสู่บรรยากาศนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เป็น เอช อาร์ เอส จี and Steam Turbine บวก Generator นะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องของเอ่อเป็น Heat Recovery ต่างๆ ค่ะ แล้วก็เป็น Steam Turbine แล้วก็ Generator นะคะ จะอยู่ในบล็อกนี้ค่ะ ส่วนบล็อกถัดไปนะคะ ก็จะเป็นของ Natural Gas Unit ค่ะ ก็คือแหล่งของก๊าซธรรมชาตินั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง Control Room ค่ะ ไว้สำหรับควบคุมภายใน plant นะคะ สุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Air Separation Unit ค่ะ ก็คือที่แยกก๊าซหรือว่าเป็นที่กำจัดก๊าซเสียก่อนที่เราจะนำเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรา หวังว่าเราจะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ